ครับสวัสดีครับพบกับบิ้กแหยมอีกเช่นเดิมในวันนี้นะครับ เราก็มีสาระความรู้นะครับ มานำบอกพี่น้องบองประโอนนะครับ กรณีนะครับ เครื่องต้มชากาแฟนะครับ หรือว่าเครื่องต้มนะครับ หรือเครื่องทำกับข้าวของท่านนะครับ ตัวไหนที่เป็นขี้ตะคันนะครับ หรือว่าเป็นขี้ปูนนะครับ ขี้สนิมอยู่ข้างในนะครับ บางทีก็หนาเกลอะนะครับทำให้ไม่น่ากินนะครับ ดูแล้วเหมือนจะเป็นเชื้อโรคนะครับ วิธี ทำความสะอาดนะครับ ง่ายง่ายมากนะครับ เพียง15นาทีนะครับขี้ตะคันพวกนี้ก็จะหมดไปนะครับ จาก หม้อต้มของท่านนะครับ เดี๋ยวมารับชมได้เลยนะครับ ว่าจะมีวิธีอะไรบ้างนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ง่ายๆเพียง15นาทีนะครับ เพียง15นาทีขี้ตะคันพวกนี้นะครับ จะหลุดหายไปโดยที่ไม่ต้องออกแรงขัดอะไรเลยนะครับ ผม เชื่อบิ้กแหยมเถอะครับหม้อท่านที่บ้าน บางท่านนะครับ มีขี้ตะคันแบบนี้นะครับ ยิ่งเป็นหม้อต้มกาแฟด้วยแล้วก็โอ้โหหนักเลยนะครับ มาทำตามจ่ายแหยมเลยบิ้กแหยมเลยนะครับ ผม อันดับแรกนะครับ หาเกลือแกงนะครับ ประมาณ1นี่นะครับ1ทัพพีนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ใส่เยอะหน่อยนะครับ ก็ มัน ถ้าใส่น้อยนะครับ มันจะไม่ออกนะครับ แล้วก็ เติมน้ำลงไปเลยนะครับ เติมน้ำปกติทั่วไปของเรานี่นะครับ น้ำก๊อกน้ำอะไรนะครับ เติมไปนะครับ นี่นะครับ ใส่ไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับ เติมน้ำเติมน้ำเติมน้ำ ปืดลงไปนะครับ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆเลย แล้วก็ นำไปต้มนะครับ ต้ม เสียบปลั๊กทั่วไปนะครับ ประมาณ15นาทีนะครับ พอให้มันร้อนนะครับ นี่นะครับ เติมเต็มแล้วก็เสียบ นำไปเสียบนะครับ ให้มันร้อน หรือบางท่านนะครับ เป็นหม้อก็ต้มให้มันร้อนเลยนะครับ นี่ ปื้อปาปาปื้อปาปื้อปื้อปาปาปื้อ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำสกอตไบรท์นะครับ มาขัดขัดขัดนะครับ แค่นั้นก็ออกแล้วนะครับ นี่ง่าย ๆ เลยครับ เราก็เทน้ำร้อนนะครับ ที่เราต้มนะครับ ออกก่อนแล้วก็เติมน้ำเย็นลงไป แล้วก็ขัดขัดนะครับ ขัดเบาๆนะครับ เบามากแค่ใช้สำลีขัดก็ออกแล้วนะครับ ขี้ตะคันที่มันอยู่ที่มันเกาะติดหนึบนะครับ มันก็ ทยอยนะครับ ร่อนออกไปนะครับ อย่างง่ายๆนะครับ ง่ายดายมาก ยิ่งกว่าแค่ขี้มูกอีกนะครับ นี่นะครับ แค่ลูบๆนะครับ มันก็ออกหมดแล้วนะครับขี้ตะคันเมื่อเจอกับน้ำเกลือที่เราต้มนะครับ ผมนี่นะครับ สูตรง่าย ๆนะครับ เผื่อท่านนะครับกำลังหาวิธีว่าจะจัดการกับไอ้ขี้ตะคันนี่ยังไงก็ลองเอาสูตรจ่าแย้มไปนะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เติม นะครับ เกลือลงไป น้ำแล้วก็ต้มให้ร้อนนะครับ จากนั้นก็เทน้ำร้อนทิ้ง เติมน้ำเย็นแล้วก็ขัดออกนะครับ แค่นี้เอง ก็จะได้ กระติกน้ำที่ใสแจ๋วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ลองไปทำอย่างบิ้กแหยมดูนะครับ นี่นะครับ เครื่อง บางท่านนะครับ เห็นขี้ตะครันเยอะๆนะครับ ก็ พยายามที่จะใช้แปรงหรือใช้ซีลวดนะครับ ขัดบางทีก็ทำให้หม้อเมอนะครับ มีอาการสึก แต่ถ้าทำแบบจ่าแหยมไม่มีสึกแน่นอนเห็นไหมนะครับ ไม่กิ๊บกิ๊บ นะครับ มันออกหมดเลยนะครับ มันไม่เหลือ นี่ง่าย ๆ นะครับ สูตรง่าย ๆ เห็นไหมครับ สะอาดไหม นะครับไม่มีเหลือ สักคราบเลยนะครับ มันจะออกของมันเองโดยอัตโนมัตินะครับ ลองไปทำดูนี่นะครับ สูตรง่าย ๆนะครับสำหรับการกำจัดขี้ตะครันนะครับ ของบิ้กแหยมที่นำมาให้ชมวันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอลาก่อนนะครับ มีเคล็ดลับอะไรเด็ด ๆ ก็จะนำมาลงให้พี่น้อง ชมอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ